ขุนพลก็จะลืมก็จะเข้าใจทูลกระหม่อมหรือเปล่า เอาละ ฉันคิดว่าท่านขุนพลปราบไพรีเขาเป็นคนที่ มีความสามารถ เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นชายชาตินักรบ เขาคงจะเข้าใจอะไรไม่ยากเหมือนกับผู้อื่น เอาละ ตอนนี้เธอกลับไปพักผ่อนก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันราชการแผ่นดินเสร็จเรียบร้อย แล้วกลับไปคุยกับเธอถึงเรื่องนี้ ทูลลาเพคะทูลกระหม่อม เมื่อราชาโนราโชวาท กับราชินีนาถที่มาเคารพ ธรรมดาชีวิตคนยอมมีผลที่ปรากฏคำกำหนดปรากฏไว้ พระนางนาไลวีที พระราชาเพราะพระนางอยู่ที่ปรางมณีแล้วตังบุรี อโยธยา เพราะญาติวงศาท่านยังคอย จะตั้งบุรีกโยธยา เพราะญาติวงศาท่านยังคอย ไกลพ้นมาจากนครอโยธยา กระผมจะนำสายตากันมีเกียรติของท่านผู้ชมทั้งหลาย มาพบกับหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านทุ่งไผ่ล้อม อีกมุมหนึ่งของหมู่บ้านกระผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับนายหนูนุ้ยและนายเท่ง คนทั้งสอง เป็นประชากรในหมู่บ้านทุ่งไผ่ล้อมแห่งนี้ และวันนี้ยามว่าง หนูนุ้ยกับเท่งก็นั่งพูดคุยอะไรกันที่บนศาลากลางหมู่บ้าน ท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจมันสิครับ แต่งกับหนุ่ยจ้องคนนี้เรามานั่งสนทนา เรื่องปัญหาที่ยุ่งใจ แต่งหน้าไงนักหนา ทุกคำเจ้าคู่คว้าแต่ภาวนาให้โชคชะตามาไกล แต่เงอได้ตกเบอร์ อยากได้เลยช้ำตัวแต่เงอแต่งแมนแมนแต่ก้องตำเบอร์ง่ายอยากแสน กูทำจิ้นหลกแลนเจอเจอ ถ้างานได้จะติดตองเตงหน้าก็ทำเบอร์ ได้ลูกเจอก้องแลน ก็ว่าแต่งแมนกันโตกตายโอ้ ใช่เล่นนั่นว่าตัวช่วย <laughs> ป้าไปทำเบอร์ ห้าเบอร์แล้วห้าแล้วแล้วกูอาชีพนี้แล้ว ตัดยางก็ว่าลงจิบเลือแล้ว มันก็แค่ต้องตัดเต่าได้ตัวได้รอย ตึงเบอร์เจอบาทตกตั้งห้ารอย <laughs> แล้วตกมังมาชีวิตมึงกูจำได้เตรียมเกิด ตกจากคนแล้ว เดี๋ยวดิ ไม่เอา ให้ไรมังอาจงที่ก้องแต่ว่าตำเบอร์ขึ้น ก้องแต่ตำเบอร์ขึ้นไม่รู้จริงไหมก็ว่าดินแต่ติดล้อรถสิบล้อ ดินแต่ติดยางรถนั้นแต่ติดยางรถสิบล้อ โอ้ ปลดโจเจงเออ เคยปลดได้แล้วคนนั้นบอกเบอร์ได้แล้วกลัวไรรถกระลุยจอด ใช่ไปถึงรถไปย่องไปปลดแล้ว เวลาจอดไม่ขึ้นก็ว่า เอาปลดเวลาปันซื้อเวลามันเล่นอยู่ เวลามันเล่นแจ้แจ้ถึงไปปลดไม่ต้องเล่นรอยขึ้นเบิด ให้ผมไปปลดเองได้นั้น ถ้ากันนั้นไอ้นู่ก็ต่ำขึ้นกันแหละ ไอ้ร้อยรังตอ รังตอเออ ตำเปลือลวงเขาก็ว่าเหล็กอยู่ในเพน ลวงจ้ามที่ได้เหล็กจ้ามตัว ขึ้นขึ้น เบอร์ขึ้นไม้คนลวงขึ้น ขึ้นเต็มน้อยโลงเลย อืม ฮ่าแต่เบอร์ไม่ใจหน่อยเคยโตกมังไม้ไม่เลยเด้ อันกูเจอหวัดก่อน ควันดีแก่ตายกูควันเย็นนกควันเย็นกาควันเย็นไก่ นกแก่พลือนกกูแก่เป็นหนึ่ง กาแก่เป็นเก้า ไก่ไม่ใช่แก่พลือ เสือเรือชื่อตั้งไก่อะไร เสือเรือหนึ่งเก้าไก่ ออกไรวันนั้นออกกอกหัวมึงเลยอ่ะ เบอร์นี่อย่าเจอหน่อยมึงเจอกูนะใช่อ๋อ ไอ้คำว่าง่วยคำว่าเบอร์เกันไปวันนั้นแต่กูเจอหนึ่งสองสาม ออกไรสี่เก้าหก บางวันหลังกูเจอดักหกเจ็ดแปด ออกเก้าสิบสิบเอ็ด ไอ้เต่งก็ออกกันแล้วว่ามึงก็เต็ด กูไม่เตะแรงเลยกูในเต่ง กูจะปอบปอบมึงแล้วกูบายใจ อันมึงเห็นไหมวันก่อนเดี๋ยวว่ากูตรงเบ็ดอยู่ในคลองมึงไปตึงจวนคุยกวนมือเกี่ยวเยื่อเบ็ดไอ้น้อยตาแหล่มึงปากแรงกับมึงมือเกี่ยวเยื่อเบ็ดปรางตาแหล่มึงปรางปากแรงกับมึงปรางให้รู้เอามุกยาเกี่ยวแตนเยื่อเดี๋ยวป่าเด้อ กูว่ากวยไรติดอยู่ในน้ำแวมแวมแวม กันแล้วปลาจอนก็ปอบมุกยากูใจก็มวนจุดมองหนึ่งแล้วไปเด้ออ ให้หนุ่ยนี่มันฮอกกันแล้วว่ามึงก็เต็ดแล้วว่ามึงแรงว่ามึงเจือไอ้ตาย เจือเป้ทำใจเราแรงไงไร เจือเป็น บอดี้แล้วดา เออรองอ่ะเออกูรองออกกระเจือออก โอ้ยน้องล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 งอย่าขึ้นไปบนตู้ลำโพงเดี๋ยวอีพลัด โลกเคยเอง ลงลงน้อยฮอกกูมังแหละออก ไอ้เต็งก็เต็ดแกตายโอ่งกันแหละ แล้วว่ามึงก็ฮอกกูจอบเด้กับมึงวันก่อนเด่นมาแต่ว่าเรา ใช่แต่ว่าเราต่อใกล้เป็ดกันที่วัดกลางบ้านเรา แค่น้อยแค่วัดนั้นไอ้วัดไอ้ไรแล้วกูจำไม่ได้แล้ววัดไอ้ไรกลางบ้านเรา กลางบ้านมึงเออแต่ยังงานนะเต็ง พอต่อกันแค่วัดเออ ตึงต่อใกล้เป็ดตึงแต่ว่าปอดคือนั้นกูตอกตึงแปร แปรหยีที่เปลือน้อยตึงปอดรุงเจ้ากูเดินในคลองง่ายนึงใช่กูแก่แกน ไปตึงปอบอินน้อยเหมือนไก่เป็ดเลย กูกล่าวว่าวันนี้ต้องหนาแหมนป่าแดกจ้องคนในตื้อตุ้งไหวใจ พอไปตึงตอกบังเอิญในบ่าวอันก็ปอบกินมากัน ว่าตอกกันกล้วยทั้งงานเลย พอมันป้างกูป้างมันป้างกูป้างอยากรู้จึกไปโยแก ปัดลุงแล้ว ตอกกันเหรอ ใส่ชุดตอกปรางเดินปรางไม้เรานั่งตอกเหมือนรถกระบะ แม่กาใกล้เป็ดกรานออกมาโอ้ยโอ้ยจากร้านร้านน้อยร้านที่ในวัดกลางบ้านเราวะเนี่ยกรานออกมาโอกาสจะใกล้เป็ดเล่นว่าจู้ไปโยปัดลุงแล้ว ฮะ เห็นว่าจูไปโยปัดลุงแล้ว ห่อกูว่ากันเหรอเดี๋ยว เออ ฮอกอยากกันกันรอไงเพลงนี้ แล้วปี้กัน เนี่ยเบอร์แล้วง่าง่วยเนี่ยเบอร์ไอ้คำว่าง่วยอย่าไปเถื่อนมึงเชื่อกู คนเราถ้าหมกมุ่นอยู่กับง่วยหมกมุ่นกับเบอร์แล้วเจ้า เบอร์อันตาป่าจ้ากลางหรือว่าป่าจ้าที่ถูกต้องก็อย่างง่วย แต่มึงอย่าลืมว่าไอ้คำว่าง่วยนี่มันเป็นศูนย์รวมแห่งความชิบหาย ศูนย์รวมแห่งความชิบหายไปเอา มึงลองสะกดแลหน่อยห่ออีบวอแว่นยอยักษ์ง่วยฮ่าฮ่า ตึงห่ออีบมึงรู้ไหมมาจากไหน ห่ออีบมาจากคำว่าหายนะนั่นนั่นนั่นแปลว่าบอกเคยได้ความชิบหาย วอแว่นวินาศ ให้อันกระปังเออ ยอยักษ์ยับเยิน ร่วมกันแล้วเนียนแจ๊กแจ๊กเออ แต่ตึงมึงไปเจอปลือห้วย อ๋อจริงนะคำพูดยังเตมายังเพน ยกตัวอย่างว่าตำรวจ ต่อเตาจะระงำรอเรือวอแว่นจอจาน ต่อเตาไว้เลยต่อเตาคือการตรวจตรา จะระงำอำนาจ วอแว่น วินัย รอเรือรอเรือระเบียบรอเรือก่อนวอแว่นนี่เออ จอจานพิจารณา โอ้ โอ้อันคำพูดยังเตมาเป็นเออ มันตีนนะเด็งตีน คำว่าตีน คำว่าตีน ต่อเตาต่อเตาอะไรต่อเตาเตะ โอ้ แต่ตึงตึงจระอีจระอีตีบ แต่นอนนู่ยืนเลยดู โอ้เออจริงคำพูดยังเตมาเป็นเออ เออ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 กูได้โลแล้ว จริงนี่กูเพิ่งเข้าใจว่าตดใจอันไหนมิน อะไรก็คำว่าตด กูรู้แล้วว่าใจอันไหนมิน ใช่มึงลองสะกดแล ตอดอตดเออ แล้วมินเปลือแล้วมึงแล่ตอก็ว่ามินนี่ตายอยู่แล้ว จึงบอกดอก็ไปเหล่าไม่มินเปลือกอ๋อเออจริง โอ้ยนุ่มจังออกกูถ้าครูไม่ยีกอกเด็กตอนโยงเรียนจันจ้องป่านนี้รวยแล้ว แต่ซอยเรียนครูยีกอกเรียนแม่กงกันแหละเตง วันนั้นก็ครูจนและจองออะไรนักเรียนเด็กว่าชง วงอวง กงอคง ยงอยงพอตามมาเตกูดองออะไร กูว่าเคยปั๊บ แล้วใจต่อมันแล้วครูตามมันหลัก กันมาโนกำพาไปแล้วป่ะนั้น ครูยันกูเด็กเปรตลามกเหลือเกิน หนังสือก็อ่านไม่ออก เลขก็นับได้แค่หนึ่งถึงสิบนับเลขได้แค่หนึ่งถึงสิบโตขึ้นมาเธอจะทำอะไรกูว่าเป็นกรรมการมวย ใช่แล้วกรรมการมวยก็ว่านับถึงร้อยละคนหนึ่ง นับถึงสิบก็ยิกเปือนลงแล้วก้องตัวเองนับไม่ตึกแล้วนี่ ด่ากูครู หนังสือก็อ่านไม่ออกว่า กูว่าครูก็ไม่ใช่อ่านออกทุกตัว ไหนคำไหนที่ครูอ่านไม่ออก กูว่าต่อเดียวกูเขียนถ้าครูอ่านออกกูยอมออกจากโรงเรียน แต่ถ้าครูอ่านไม่ออกโรงเรียนนี้กูเอาวัก กูเขียนครูใหญ่พอมาตึงรำเลยกูยิกนะ ใช่พอมาตึงอ่านไม่ออก กูว่าไป แล้วมึงเขียนพลือกูเขียนว่าอ่านไม่ออกก็เลย เลือดเจือโรงเรียนนั้นกูเอาลำหัวพล แล่แกมเปรต กับครูบาอาจารย์เกงเนี่ยแกมนายโยปันเนบเลย นี่วันนี้ใจแกได้มาหนังเบลออยู่เนี่ย รบกับเมีย รบกับเมียแล้วเออ เรื่องไรใจตันตั้งเจอเรื่องที่ที่กูมาเรื่องงอก ใจแกได้รบกันขึ้นเปล่าจาง เคยกูดิ ก็จางไงขึ้นเปล่าตอนหนึ่งจำจิบ อาทิตย์นี้ปอตุ่มเปล่าลงหน่วยแรกลงบนหัวลกมู่ก็ตัวเจ้รอย มึงกินแล่ตีเจ้ากองมู่เอาเจ้รอยกูไม่ให้แต่เมียกูให้ แล้วใจไม่ให้ขาลกมู่เขาแต่ตำเต้าได้เจ้ากองละใจแม่มู่ไม่ใจแรงได้ที เทือกได้เขาว่ากันแล้ว ไม่เกี่ยวกันกับเจ้าของไอ้นุ่มเกิดมาไม่แรงว่า มันกฎหมายอะหนุ่ย กฎหมายไร เจ้าของทรัพย์สินยอมที่จะต้องมีสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นๆโร แต่คำว่ากฎหมายมึงอย่าเอามาแรงกับกูเอง กูไม่จบ โดยเฉพาะกฎหมวกกันน็อกแล่แล่แล่ เซย เกลียด ไม่รอก็จับคนใจเออจับคนแต่ไม่ใจปรือกูแก้รถก้าวไปในเมืองบ้านกู คนหุ้มอยู่เต็มกับกูตั้มได้กว่าก็ตั้มไม่ได้น้องเบาตรงนู้นได้กันหวาด ก็จับหมวกกันน็อก กูใจไปแล้วเนี่ยกูตอดขวางพล ใช่แล้วว่ามันว่าก็จับหมวกกันน็อก ก็จับคนแต่ไม่มีแล้วเห็นเวลาจับกันจ้าจับโบยัง ฮะ และตอดขวางไงตำเปลือพอกูตอดขวางได้กว่าโอ้ไม่ใช่ก็จับปะนั้นก็จับคนแต่ไม่ใช่ กูลำบากเตียน ห้าใจห้าไปห้ามาไม่พบเลยพอดีไปพบแม่การก้าแต่งจีนอยู่ของนึก หน่วยอันตาวัวกูพอดีเจ๊ทิพขาวบาท กูเจอว่าถึงกูป้าจ้องเสกแควกเยื่อกินเคลียง เลือแต่เปลือกกูตำมวกกันนอก ได้เลือเจือจึงมันเย็นมันมวกที่แน่เลย กูแก้ป้าหน้าตำรวจจราจรตำรวจใช้แหวนตาดำพอดี วันเตียงใช้แหวนตาดำถึงพอแล่ป้านแหวนไปถึงเห็นเปลือกแตงที่เขี้ยว พอแล่ป้านแหวนดำๆเป็นที่เต้าเด้ อ๋อหมวกสีเทาตั้งอ่านใกล้คอหงผ่านเลยครับ ผ่อนเลยผ่อนเลยกู แล้วเห็นว่าพอข้าลบตกจับหวนไม่ตกจับเรือกูไปนั่งกินนุ่มจีน พอกินนุ่มจีนเสร็จ แปลว่าตอนกินนุ่มจีนกูตอดหมวกแย่งไว้ใต้โต๊ะพอกินนุ่มจีนเสร็จกูก้มลงตึงหยิบหมวกพอมาใจตึงเลือดเสกแล้ว แต่เสกนัวลิงก็ลำไว้ใต้โต๊ะ จำคลอดปน ลอยกัน แต่ตึงนี้รบกับเมียรบกับเมียไล่จริงอะเจงกู กี่คนแล้วโลกอะ จิบเจ้ ลูกตั้งจิบเจ้เออ แล้วใช่แกไม่คุ้มกำเนิดแต่มั้งอย่าแรงหลาย โดยคุ้มปลื้อ คุ้มกำเนิดเออ ให้เมียจีดยาคุมก็ไม่จีด ใจหน้าขึ้นกว่า ผมก็แตกปลาย ประจำปีมาไม่ปกติ ก็ไม่จีด ก็กินยาคุมก็ไม่กลืน ใจก็กลืนไม่ลง ยาคุมเออแล้วยากเลยกลืนยาคุมเอาน้ำใส่ปากให้เต็มแล้วยาคุมใส่ลงไปแล้วกลืนคลอกลงไป เหตุผมยาคุมก็กลืนไม่ลงมึงไงเมียกูกลืนคลอก กูไม่ว่าที่ว่ากลืนคลอกมึงแรงเออแหละที่อะไร แรงเออแหละที่ กูว่าอยากเลยกลืนยาคุม เอาน้ำใส่ปากให้เต็มแล้วยาคุมใส่ลงไปแล้วกลืน เออคลอกจริงอะเหรอ เตียงโย แล้วตึงคุมแบบเอิญน่ะต่ำมันไม่เอากู วันก่อนที่แล้วกูไปปรึกษาแพทย์แพทย์ไม่ใช่แพทย์เยอะ ไปถึงปรึกษาแพทย์ก็กลัวหมอกับ เพราะมีคุมกำเนิดวิธีการเตะโต๊กเตะจุดแล้วปลอดภัยเตะจุดประหยัดเตะจุด หม้อปันนี้หายกันนั้นแต่น้อยนี่ไปนะ หม้อยกหลกโปงง่ายกูลังหนึ่ง กว่าละใจเพื่อ หม้อวัดเนี่ยหม้อยกเนวเจขึ้นมาแล้วแค่ท่วมตัวอย่างไงแน่ เวลารวมเพชรทำบันเนี้ยวะ กว่าง่ายกันนั้น แม่กหลกโปงลังหันลบตึงบ้าน พอกลับตึงบ้านก่อนอิตามานกับเมียกูใช้หมดเลยยี่สิบนิ้ว ได้พ้นไม้ได้จ้องพ้นเหยียดผม คุมอยู่จ้องปี ครับไปจึงปอบหม้อหม้อได้พ้นไม้กว่าได้จ้องคนแล้วแล้ว หม้อว่าแล้วในจะตำปลือกว่าใจมดตั้งยี่สิบนิ้วเลย หม้อไม่จะก็ใจยี่สิบนิ้วอันตนใจมดตั้งยี่สิบนิ้วนะแต่นิ้วนู้นตนไม่ใจที่กัน หม้อก็ใจต้องดู กูนึกขึ้นได้เนาะเออจริงไอ้นู่นนู่นทำงาน ปรามกูลบบานไปตึงทำงานกับแม่เรา จะแม่ปัญหาจริงใจก็คือนัดให้ใจไม่ออกเลยอะไร อึดนัดเจอมันเจ็บแค่รังเบนริ้ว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  ให้ใจไม่ออกเลยว่าบ้าน ตำเปลือเตียนตำเปลือกัน กวบดีก็ให้ใจไม่ออกอีตายอย่างเด็ก เมียว่าเปลือเมียว่าจะนอนออกลบมาก่อนนึง ตำเปลือยิกรวยก็ให้ใจเกิดเหล่าหยัดพอหยัดนับ ปี้ก็ ก็ยิกรวยให้ใจกำเกิดนั่นแหละโดนตำเปลือแล้ว คุ้มคุ้มก็ไม่โยแล้ว